อันนี้ก็จะอีเวนต์นี่ก็ดีถึงดีนะ ผมว่าแหละเกมนี้นะทุกคนอาจจะสงสัยว่าสิ่งแปลกๆมัน
Man, I still go, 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 go.
ลูกเองเข้ามาละ ยังไม่ได้กวาดถูเลยนะห้องเนี้ย
โอเค สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ผมน้องPaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้วันนี้ก็จะชื่อว่า Roblox ในแบบของ Livetopia เหมือนเดิมนะ ในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดู survey บ้านใหม่นะ แล้วก็ถัด to new in Halloween Theme Shop อันนี้ผมยังไม่เกี่ยวนะ เพราะว่า เอ้ย มีเบรโทรแบนด้วยทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปรับนี่ก่อน ถ้าแปลกแบบเนี้ยผมก็อัตโนมัติใช่เลย เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าโทรแบนคือโทรนะเป็นหนังที่ผู้หญิงกันชอบนะแต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบแตกต่างจากกันไปนะทุกคนโดยเหมือนผมแหละผมก็แบบชอบนะแต่เพื่อนผมบางคนไม่ชอบนะทุกคนผมบอกไว้ก่อน อันนี้ผมไม่ได้จะมาซ้ำเติมนะฮะทุกคน เห็นอวตารผมไหมนี่
พี่พอมาบ้าน
มาจากมีมนี้ไหม
ตรงนี้ดิ
แป๊บนึงพี่ดูก่อนว่าอัปเดตใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง น้องผมก็เช่นเคยอะกวนกวนอยู่ได้ มันมี amusement ใช่ปะเดี๋ยวขอดู map ก่อนนะ oh my god มันไม่มีนี่ตรงนี้ไม่มี ตรงไหนมันเป็น
พี่พอมันต้องรอก่อนนะ
โหนี่น่าจะนานอ่ะ
อันนั้นของพาไม่นานใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหนี่มีใช่โอ้โหนี่มีนี่เยอะมากดูสิ
ของพาไม่นานหรอพี่พอ ของพี่พอนานใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนี้ ตัวอะไรวะนั่นเนี่ย
ซอมบี้
เฮ้ยใช่เก็บได้อะไรอ่ะ นี่ forest
ซอมบี้
this area ผมทำอะไรดี ไม่รู้อ่ะ lightsaber
Bruh.
ไม่เป็นอะไรทุกคนมันคือซอมบี้จริงๆปะเนี่ย อย่ากัดผมนะ อย่ากัดล่ะ ผมว่า Troll Bear น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละ
น่าจะอยู่ตรงเนี้ย ทางนี้ทางนี้
Troll Bear มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก มั่ว มันต้องมี Amusement Park สินะ อ่ะ Amusement Park โอเคที่นี่น่าจะไม่มีนะ เหมือนต้องไปที่อื่นอ่ะ เออ โอ้ทำไมโอ้มันเดี๋ยวนะทุกคนผมว่าเหมือนมีอัปเดตใหม่
เพื่อน
Dark Forest โอ้
คนอื่นเพื่อนคนอื่นเพื่อนคนอื่น
เออ อันนี้น่าจะเป็น ไม่มี
ใช่าด เป็นในดาวอังคาร
โอ้ย ดาวอังคารมันไม่น่าจะมีนะโทโบแบน
โทแบน
มัน ใครรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนช่วยผมเป็นด้วย เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะ นี่ปะโทรนี่ปะใช่ปะโทรแบบโทร เนี่ยตรงประตูมิติใช่ไหมขอลองดูหน่อย Mount Region now open Mount Region โอ้ เอ้ยคนนี้นี่ป๊อปปี้ โอ้แบ็ค เดี๋ยวเป็นปิดเพลงก่อนไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ โอเคโอ้นี่อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะอีเวนต์นี่ก็ดี ถึงดีนะ ผมว่าหลายเกมนี้นะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเสียงปอแปะมันคืออะไรไม่ใช่ปอแปะไอ้พวก ที่มีบี้เล่นนะมันคือฝนตกค่ะทุกคนฝนมันตกเลยทุกวันบ้านผมก็ไฟดับ ยังดีนะที่ไฟยังเปิดมาอยู่แต่ถ้า นะทุกคน อันนี้ก็โอเคน่าจะเป็น Blue Box อันนี้ Go Band Together
แล้วพี่พอจะกลับมาบ้านพาเยี่ยเนี่ย
แต่ก็ ถามมาก โอเคเรา
พี่พอจะกลับบ้าน
โอเคอีก20 วันก็จะเจอกับโชว์คอนเสิร์ตนะทุกคนตรงนี้โอเคมีแค่ในหนังฉายเท่านั้นนะโอเคเดี๋ยวผมกลับไปที่นู่นก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ back to Tokyo Plaza ก่อน เฮ้ยถือว่าอัปเดตนี้ใช้ได้จริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบ้านใหม่กันต่อนะบ้านใหม่นี้ก็จะมี อันนี้ใช้ แบบไม่โหลด แบบไม่โหลดทุกคนเกม SK3 SK2 อ้าวจองกันหมดแล้วไม่เป็นไรผม
God, bro.
แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปมาเล่นจริงๆจัง
Man.
มาสำรวจบ้าน
Your ass on, boy.
ได้อัปเดต ใหม่นี่มันมี อะไร
Boy, you get your goddamn ugly ass.
อ้าว เฮ้ย นี่นะ บ้านมันไม่โหลดอะทุกคน
บ้าน มองไม่เห็นใช่ไหมพี่พอ
ผมว่าเปิดเสียงได้แล้วล่ะน่าจะนี่
พี่พออยู่ไหนเนี่ย
มาสักทีเถอะเกมทำไม ผมย้ายเจ้าไอ้นี่ผ่านไม่ได้นะทุกคน โอเคอันนี้เป็นโค้ดย้ายเฮ้ยมีอะไรอ่ะ โอ้เสีย Robux 259อันนี้เป็น2,000วันละ50โอเคสปินกัน ปิดได้
อันนี้สปินไม่ ได้
มีออกก่อนทำไม เกมมันยังไม่โหลดให้ผมอ่ะเออ เฮ้ยนี่ผมเข้ามานานนะทุกคนเกมไม่โหลด บ้านนั้นน่าจะเป็นบ้าน ของ นี่น่าจะเป็นบ้านใหม่
ก็อัพ แอร์ก็มีซอมบี้
โอเคเฮ้ยโซเฟีย นี่ใช่ป่ะบ้านใหม่
อันนั้นมันบ้านเก่าแล้ว
นี่ใช่บ้านใหม่ของพี่โอเคนี่คือเฮ้ยมีแบบนี้เหรอมีบอลนี่เลยดิโอเค
ของพี่พลอยอยู่ไหนเนี่ยพ่อไม่เห็นพี่พลอยเลย
นี่ก็จะเป็นตรงจอดรถนะ โอเค ก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่
แอบพ่อ
โอเคนี่อีกหลังหนึ่ง ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่สินะ
พี่พลอยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ผมนำพาสมุนไพร น้องผมด้วย ที่อยู่อีกบ้านอีกแถวนึงมา
เนี่ย
นี่ก็จะเป็น
ของพี่พลอยอยู่ไหน
โอ้ยแต่เช้าเลย
นี่
เดี๋ยวนี่เข้ามา เข้ามาเดี๋ยวผมจะทำการล็อก อันนี้ด้วยนะ ไอ้มีตู้เซฟตรงนี้ทุกคนแต่ไม่มีใครปล้นนะนอกจากไอ้พวกนี้ โอเคมาอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานมีตู้ผ้ามีแอร์ มา ไม่ได้ โอเค ไฟเปิดไฟได้ นี่ก็จะเป็น อันนี้ห้องนอน
พลอยอยู่
นี่เฮ้ยมีตรงนี้ เอ้ย อ้าว my god ตา ที่เอง เฮ้ยนี่น่าจะเป็นไม่มีพัสดุหรอก ก็จะเป็นนี่ก็สิขนาดนี้ไปซะ เป็นลิขสิทธิ์
นี่ว้าย
ก็ติดลิขสิทธิ์นะ ออก มีพัสดุทุกอย่างเลย แล้วก็อยู่ทางงาน ใหญ่อันนี้คือ ตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยเสมอ ผมก็เป็นเสมอเหมือนกันนะดูจากหน้าผมก็เห็นแล้วแหละอันนี้ก็ ไม่มี puzzle หรอตรงนี้
สมมติคัด
มันมีต้องมี puzzle สินะ
แล้วสมมติคัด สมมติคัด
มี puzzle
จะตั้งชื่อยังอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนึงหาดูก่อนว่ามี secret ในที่นี่ไหม
Cat
เดี๋ยว
E S ใช่ไหม
เดี๋ยวดูดิว่ามันมี secret อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวได้แต่งตัวแล้ว
เขียนได้ตัวได้มันจะมีไหมเนี่ยเฮ้ย
พี่พอตั้งชื่อสเมิร์ฟคัท
เดี๋ยวมาตั้งอีกอย่างอันนี้ไม่มี secret หรอ ไม่มีที่รับไอ้ ที่รับไม่หรอ เฮ้ย
แคท
ว่าบ้านนี้ไม่ผมว่าบ้านนี้ไม่มี secret
บ้านใหม่เหรอพี่พอเนี่ย
ไปบ้านใหม่
นี่บ้านใหม่หรือบ้านเก่าเนี่ย
บ้านใหม่ น่าจะเป็นน่าจะต้องหา
S ใช่ไหม S สเมิร์ฟแคท
ใช่
สเมิร์ฟแคทเนี่ย
และอีกอย่างหนึ่งไม่มี sandbox เลยที่นี่ทุกคน ถือว่าเป็น
เอาเป็นสเมิร์ฟแคทเอา
เกมที่ downgrade เห็นปะ
สเมิร์ฟ
เอ้ยโอ้โห ผมขออนุญาตปิดนี่ก่อน น่ารำคาญ เดี๋ยวต้องจำลงพาทุกคนนะไม่งั้นนี่
ต้องพาเปลี่ยน
โอเคไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั้ง โอเคผมว่าคลิปนี้นะก็สรุปบ้านแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน
เอาแค่นี้แกะ
แง่